กราบสวัสดีแฟนๆหนังโทคุคัตสึทุกท่านครับอยู่กับผมออมทรัพย์อุลตร้าคิวครับวันนี้เราจะมาพูดถึงดราม่าอุลตร้าแมนทริกเกอร์ภาคไทยตอนที่หนึ่งที่ฉายทางช่องเจ็ด เอช ดี กันนะครับผมตั้งซึ่งทางช่องเจ็ด เอช ดี ครับได้ตัดฉากสำคัญออกไปไม่ว่าฉากเกณฑ์โกฝันและก็ฉากคุกโคลนของอุลตร้าแมนทริกเกอร์ซึ่งทุกคนเนี่ยเซ็งไปตามๆกันเลยครับว่าคุณเนี่ยจะตัดออกไปเพื่ออะไรคุณเป็นสายตัดเหรอครับโอ้โหขยันตัดเหลือเกิน ซึ่งเราก็ต้องรอลงฟิเซอร์กันต่อไปสำหรับผู้ที่ไม่มีตังก็ต้องรออุลตร้าแมนเซตนั้นจบลงทางช่องเก้า และเราก็จะอาจได้ดูอุลตร้าแมนทริกเกอร์แบบสุดมันสุดเหวี่ยงกันเลยนะครับสำหรับผู้ที่อยากดูเต็มๆและดูไม่รู้เรื่องก็ต้องไปดูทาง
แบบ
Official น่าจะดีที่สุดนะครับถึงดูไม่รู้เรื่องมันก็มันได้ครับผม <laughs> ดูไม่รู้เรื่องเลยแต่สนุกนะ ดูทางของแท้ Official ดีที่สุดนะครับช่องเจ็ดเฮ้ยไม่อยากจะพูดนะครับผมสำหรับทุกคนนะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องดราม่านี้คอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับคลิปสั้นๆไม่ยาวไม่สั้นโอ้ยังไงแต่คลิปสั้นๆไม่ยาวไม่สั้นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และใช้ลำแสงอุลตร้ายิงมันให้ตายนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ